สวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกท่านครับเจอกันวันนี้ 29 พฤศจิกายนพี่น้อง เดี๋ยววันนี้จะพามาถอนชวนชมต้นนี้ดูหน่อยพี่น้องครับนี่ สังเกตมานานแล้วพี่น้อง ชักจะแปลกๆแล้วไม้ต้นนี้นะครับ <coughs> ใบมาแค่2กิ่งพี่น้องครับแล้วก็มีช่อดอกมา1กิ่งนะครับ วันนี้ก็จะมาถอนดูหน่อยพี่น้อง ไม่มีปุ๋ยกินหรือดินมันมีเชื้อรากันแน่นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะมา ถอนเช็คระบบรากมันหน่อยพี่น้องครับ ไม่ส่งยอดใบเลยพี่น้องครับนี่ไม้ต้นนี้นะครับ เดิมทีว่าจะเอาไว้นั่งแท่น ละอองทองนะครับ แต่สังเกตดูแล้วพี่น้องครับ ระบบราก ระบบดินน่าจะมีปัญหานะครับ พอดูจากใบพี่น้องครับใบ มีใบมาแค่นี้เองพี่น้อง ใบมา2กิ่งนะครับ กิ่งนี้ก็มีดอกมา สังเกตมา หลายอาทิตย์แล้วพี่น้องครับ ว่าเขาทิ้งใบเพื่อออกดอก หรือยังไงนะครับปรากฏว่าวันนี้ ก็จะตัดสินใจเลยถอนขึ้นมาดูดีกว่านะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไม้มันจะมีปัญหาเอานะครับเดี๋ยวจะเอาไม่ทันพี่น้อง โดยเฉพาะกิ่งเนี่ยกิ่งยังเล็กอยู่พี่น้องครับกิ่งเล็กกิ่งอื่นก็โตหมดแล้วพี่น้อง น่าจะเป็นที่ดินที่ปุ๋ยไม่มีกินแหละ เท่าที่สังเกตดูนะครับเดี๋ยวผมจะถอนขึ้นมาดูพี่น้องครับ ว่าชวนชมอาการนี้มันเป็นอะไรกันแน่นะครับนี่ใบไม่อยากจะมาเลยนะครับ เดี๋ยวก็คงจะได้รู้กันพี่น้องครับ ผมก็คิดว่าดินมันน่าจะมีเชื้อรา หรือดินอาจจะ ไม่มีปุ๋ยให้กินเลยนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเรามาถอนด้วยกันพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับถอนขึ้นมาแล้วพี่น้องเป็นรากตะขาบนะครับ ระบบรากก็ดีอยู่พี่น้องครับ ถอนขึ้นมา ดินแตกออกจากรากหมดเลยนะครับ อย่างที่สองเลย ในกระถางมีแต่มดพี่น้องครับมดใต้กระถางเพียบนะครับ ปุ๋ยก็พอมีกินอยู่พี่น้องครับแต่ว่าใบไม่มาเลยครับ และก็ดินก็มีเชื้อราด้วยพี่น้องครับ เชื้อราขาวๆนะครับพี่น้องครับอยู่ในดินนะครับ และก็มีมดเข้าไปทำรังนะครับวางไข่เพียบ ไม้ต้นนี้ก็ น่าจะโดนรบกวนพี่น้องครับ ก็เลยไม่มีใบมีดอกให้ดูเลยนะครับ ก็ดีเหมือนกันพี่น้องครับที่ตัดสินใจถอนขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราแต่งรากใหม่พี่น้อง รากนี้ต้องแต่งใหม่แล้วล่ะพี่น้องครับนี่ ต้องเปลี่ยนกระถางใหม่พี่น้อง เดี๋ยวผมจะเอาไปล้างมาพี่น้องครับมาดูกันว่า รากต้นนี้เราจะแต่งไปทรงไหนดีนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ ชวนชมต้นนี้นะครับพี่น้องครับนี่ ปลายรากพี่น้อง อยากจะช้ำๆดำๆหน่อยพี่น้องครับ หาอาหารไม่ดีเลยไม้ต้นนี้พี่น้องครับ ถ้าไม้ต้นนี้อยู่ในช่วงหน้าฝนพี่น้องครับโอกาสที่รากจะเน่าสูงมากนะครับ ดูจากปลายรากนะครับพี่น้องนี่ รากมันจะขาดพี่น้องครับ มันจะเปื่อยรากมันเริ่มเปื่อยพี่น้องเหมือนกับดินมันอมน้ำมาไว้นะครับ อย่างดีนะครับเป็น ชวนชมที่ผมไม่ค่อยได้รดน้ำมันพี่น้อง ถ้ารดน้ำบ่อยๆพี่น้องครับนี่ก็เหมือนหน้าฝนนะครับเห็นไหม ปลายรากมันจะดำ ปลายรากมันจะเน่าพี่น้องครับเริ่มเน่าละ อาการแบบนี้ก็ไม่ดีพี่น้องครับก็ต้องถอนกันขึ้นมานะครับเอาไปแขวนไว้ดีกว่าพี่น้อง ผมก็จะเอามาแต่งรากใหม่พี่น้อง รากเส้นนี้ผมก็จะตัดทิ้งไปรากเส้นบนผมก็จะเอาไว้แต่เส้นล่าง ถ้ารากเส้นนี้มันยาวเกินไปผมก็จะตัด ทำสเต็ปใหม่เลยพี่น้องครับแต่เราจะต้อง แต่งรากดูก่อนพี่น้องนะครับนี่ ปลายรากเน่าพี่น้องปลายรากเน่า อย่างดีพี่น้องครับที่ตัดสินใจถอนมันขึ้นมาดูนะครับ มันเหมือนดินจะอมน้ำด้วยพี่น้อง นะครับ รากไม่ขาวเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองแต่งดูก่อนนะครับ จะแต่งรากดูพี่น้องครับ ว่าจะ ทำทรงไหนดีไม้ต้นนี้นะครับนี่ ครับผมพี่น้องครับ ชวนชมต้นนี้พี่น้อง ผมตัดทิ้งหมดเลยพี่น้องครับ รากมันไปไม่สวยเท่าไหร่พี่น้อง <coughs> ก็เลยจะทำสเต็ปใหม่พี่น้องครับ ก็จะตัดเอาแค่นี้พี่น้องครับนี่ ตัดเอาช่วงนี้นะครับ ตัดละ รากเก่าๆเยอะๆผมตัดทิ้งไปหมดเลยพี่น้องครับเพื่อจะทำราก เพื่อจะทำรากสเต็ป2พี่น้อง นะครับ รากเส้นนี้ก็จะตัดทิ้งพี่น้องครับตัดทิ้งนะครับ ตัดเอาใหม่พี่น้องทำใหม่นะครับ ช่องนี้ก็ เดี๋ยวตัดทิ้งพี่น้องนี่ ไม่ต้องเอา เนี่ยนะครับ เส้นนี้ก็จะตัดทิ้งพี่น้องครับนี่ตัดทิ้งเหมือนกันนะครับ จะเอาเฉพาะเส้นนี้พี่น้อง นี่ครับ ทำใหม่พี่น้องทำสเต็ปใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะไปล้างพี่น้องครับล้าง จะตัดใหม่พี่น้อง ให้เขาแตกรากใหม่เลย ครับ ครับผมพี่น้องครับ <coughs> เสร็จสับเรียบร้อยพี่น้องนะครับ ก็สำหรับชวนชมตัวนี้พี่น้องครับเดิมทีว่าจะถอนขึ้นมาดูรากมันพี่น้อง แต่พอเห็นสภาพรากแล้วพี่น้องครับก็เลยตัดสินใจทำรากสเต็ปไปเลยนะครับ ทีนี้ก็จะให้มันมีราก สองเส้นแบบนี้นะครับพี่น้องครับนี่จะทำให้มันเป็นแบบนี้พี่น้องสเต็ป2นะครับ ตัวนี้ก็ไม่รู้สายพันธุ์อะไรพี่น้องครับบางคล้าหรือหนองแหนก็ไม่รู้นะครับ จำไม่ได้เหมือนกันพี่น้องแต่ผิวเขาจะ ไม่เหมือน สายพันธุ์อื่นพี่น้องครับ ผิวเขาจะขรุขระนิดนึงนะครับ การทำสเต็ปก็ ผมจะตัด รากให้มันเฉียงๆนะพี่น้องครับจะตัดเฉียงๆนะครับไม่ได้ตัดตรงนะพี่น้อง เวลาปลูกก็ต้องพึ่งพาน้ำยา B1 นะครับน้ำยาเร่งรากพี่น้องครับ ผมก็ต้องใช้น้ำยาเร่งรากช่วยสำหรับไม้ต้นนี้พี่น้อง เพื่อให้เขาแตกรากใหม่ไวๆนะครับ อันนี้เราก็ไปแขวนไว้ก่อน เอาไปแขวนรอพี่น้องครับรอก่อนนะครับ เดี๋ยวจะปูนแดงมาป้ายพี่น้อง ป้ายปิดแผลไว้นะครับ แผลใหญ่ๆเดี๋ยวเขาก็หายเองพี่น้องเดี๋ยวก็หายเองครับ ก็ประมาณนี้พี่น้องครับนี่ ครับเป็นการทำรากสเต็ปใหม่นะครับ ในเมื่อรากรอบแรกมันไม่สวยพี่น้องครับ ยังดีที่มันมีนี่โคนรากยาวๆ แล้วก็ตัดแบบนี้แหละพี่น้องครับตัดแบบนี้เวลาตัดก็จะตัดเฉียงออกข้าง เฉียงออกด้านนอกพี่น้องครับ ตัดเฉียงออกแบบนี้เลยพี่น้องนะครับ เป็นรากสเต็ป2ไปพี่น้องครับเอาไว้นั่งแท่น ตั้งใจว่าจะละอองทองแหละต้นนี้พี่น้อง เอาไปแขวนไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยลงปลูกนะครับผม นี่นะครับ แผลพวกนี้ก็ ที่เราตัดใบพี่น้องครับนี่ ก็ใช้แค่ปูนแดงก็พอนะครับปูนแดง เสร็จแล้วพี่น้องครับ ไปแล้วพี่น้องเตรียมตัวไปรับหลานชายก่อนพี่น้องครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าพี่น้องนะครับ นี่ อากาศก็เริ่มเปลี่ยนมาเรื่อยๆพี่น้องครับ ไว้เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ